สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่น้องๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่งานสัมมนา ILAC High School ค่ะ ILAC High School จะอยู่ที่แวนคูเวอร์และโตรอนโตนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากทางพี่สเตค่ะ พี่สเตฟานีจะประจำอยู่ที่โรงเรียน ILAC ค่ะ สวัสดีค่ะพี่สเตสบายดีนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแอมคะก็คือขอบคุณนะคะที่ชวนมาคุยกันในวันนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันในส่วนของ
ยินดีค่ะ
ILAC High School นะคะทั้งที่โตรอนโตและที่แวนคูเวอร์ค่ะ
ได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะโรงเรียนนี้นะคะโรงเรียนมัธยมนี้เป็นโรงเรียนทางเลือกใหม่นะคะโรงเรียนมัธยมทางเลือกใหม่นะคะสวย modern นะคะเน้นความเป็นเลิศทางวิชาการค่ะแล้วก็ class size เล็กนะคะการใส่ใจดูแลหลักสูตรนะคะแล้วก็โดยเฉพาะอย่าง ผู้คุณครูใหญ่เนี่ยก็คือมี PhD ด้าน Education เลยนะคะนี่ก็คือความใส่ใจนะคะจากโรงเรียนภาษานะคะเราเปิดแบรนด์เพิ่มเติมนะคะเป็นโรงเรียนมัธยมนะคะใต้แบรนด์ของ ILAC นะคะเชื่อมือกันค่ะ
ดีเยี่ยมเลยค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับน้องๆ High School นะคะ ตั้งแต่เกรด 9 จนถึงเกรด 12 ค่ะ อย่างทาง ILAC Toronto เองนะคะ แล้วก็เป็นโรงเรียนทางเลือกนะคะ class size ขนาดเล็กนะคะ คุณครูเอาใจใส่เต็มที่นะคะ ก็ยินดีแล้วก็พร้อมบริการ แล้วก็ปัจจุบันนะคะ เราก็จะมีเปิดสาขาที่ ILAC High School ที่แวนคูเวอร์ด้วยนะคะ น่าเรียนมากๆ ใครสนใจสามารถติดต่อได้นะคะ ในส่วนของวันเริ่มนะคะ เราก็จะมีตั้งแต่ช่วงกันยายน พฤศจิกายน มกราคม เมษายนนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับตัวคลาส
เริ่มซัมเมอร์ก็ได้นะคะ
เริ่ม summer ก็ได้ ดีจังเลยค่ะ
ค่ะ ดังนั้นเรามี4 NTX หลักนะคะก็คือ
ค่ะ
ที่ทำให้น้องเนี่ยถ้าโดยเฉพาะถ้าจบมัธยมจากโรงเรียนไทยสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะมีนาใช่ไหมคะสามารถเริ่มเรียน
ค่ะ
ILAC High School ได้เมษายนเลยไม่ต้องรอ September ค่ะดังนั้นน้องก็เรียนเร็วขึ้นอีก2เทอมเลยอะค่ะ
อืม ดีเยี่ยมมากๆเลย แล้วก็คลาสเรียนเนี่ยเริ่มประมาณ 9:15 นะคะ แล้วก็จะสิ้นสุดวิชาคอร์สที่ 2 ประมาณ 3:45 นะคะ หลายๆคนจะชมว่าพี่ดีจังเลยรู้สึกว่าไม่ต้องตื่นเช้าเกินไปนะคะ แล้วก็น้องๆก็ชมว่าคุณครูใจดีมากๆนะคะ แล้วก็เข้าใจใส่ใจรายละเอียดมากๆเลยค่ะนะคะ ส่วนคลาสเลือกมีเลือกมากมายเลยนะคะพี่สเตย์ เยอะมากๆเลยค่ะ
เยอะค่ะแล้วก็เราเน้นความเป็นเลิศทางวิชาการพี่จะบอกว่าเป็นโรงเรียนทางเลือกแต่คือโรงเรียนมัธยมทางเลือกเพราะว่าเรามีศักดิ์และสิทธิ์คือเป็นโรงเรียนมัธยมนะคะถ้าสำหรับที่โตรอนโตเนี่ยก็จะจบแล้วก็จะได้ Ontario High School Diploma นะคะสำหรับแวนคูเวอร์นะคะก็จะเป็น BC Dogwood High School Diploma ค่ะแต่ว่าจะต้องเรียนนิดนึงถ้าจบม
ค่ะ
ม.5 นะคะ แล้วก็จบก็คือเกรด 11 จะไปเรียนเกรด 12 นะคะ แนะนำโตรอนโตเพราะว่า 1 ปีจบ 1 ปีจบเกรด 12 นะคะได้
ค่ะ
Ontario High School Diploma ค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะสำหรับคลาสเลือกมีมากมายตัวอย่างเช่นนะคะ Math Science Social English ค่ะคลาสเลือกมี Media Design Web Development นะคะ Entrepreneur Tourism Computer Information System นะคะมากมายเลยค่ะน่าสนใจจริงๆค่ะ
แล้วก็สำหรับโตรอนโตนะคะ เรามีทั้งโฮมสเตย์แล้วก็ Student Residence ด้วยนะคะ
อืมดีเยี่ยมเลยค่ะเพราะฉะนั้นน้องๆที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อมาได้นะคะที่เบอร์ 085-658-7000 ค่ะหรือทาง LINE @PacificPremier ค่ะสามารถพิมพ์ข้อความได้เลยนะคะว่าสนใจ ILAC High School ค่ะเดี๋ยวพี่ทีมงานจะประสานงานนำส่งข้อมูลให้กลับไปนะคะก็จะมีทั้งสาขาโตรอนโตแวนคูเวอร์ด้วยนะคะวันนี้นะคะยินดีพร้อมบริการนะคะแล้วก็ถ้าใครมีคำถามทักทายมาได้ค่ะพี่สเตย์มีตรงไหนที่อยากจะ add เพิ่มเติมสามารถแจ้งได้เลยนะคะ
ค่ะ อยากจะเรียนว่านี่คือโรงเรียนในฝัน โรงเรียนมัธยมในฝันนะคะ อยู่ใน downtown นะคะ downtown ทั้งแวนคูเวอร์ทั้งโตรอนโต คือความสวยนะคะ แล้วก็ความพร้อมสรรพการดูแลใส่ใจนะคะ และก็สำหรับโตรอนโตเนี่ย โดยเฉพาะเนี่ยเราเป็นความร่วมมือกับโตรอนโตแรปเตอร์สนะคะ เป็นทีมบาสเกตบอลเดียวของแคนาดาใน NBA นะคะ น้องๆจะได้ซ้อมบาสเกตบอลในศูนย์ฝึกนะคะ รวมทั้งกีฬาอย่างอื่นด้วยนะคะ ดังนั้นก็แตกต่างจริงๆนะคะสำหรับสิ่งที่เรามีให้ค่ะ
ยินดีมากๆค่ะค่ะแล้วพบกันนะคะขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะบ๊ายบายพบกันที่แคนาดาค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณนะคะ